และนี่นะครับผมคือสายเบรค HEL นั่นเองครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะว่าสายเบรกแบบนี้ยังไม่ผ่านการติดตั้งนะครับผมยังไม่ผ่านการย้ำสาย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของดีต้องโดนกับผมก้อง Motofiix อีกเช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ตกแต่งสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ชนิดหนึ่งนะครับที่เมื่อคุณติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ feeling การขับขี่ของคุณเนี่ยดีขึ้นและแถมยังปลอดภัยขึ้นอีกด้วยครับผมและที่สำคัญนะครับยังช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้รถของคุณในแบบที่คุณต้องการในราคาเพียง “หลักสิบ” เท่านั้นนะครับผมและอุปกรณ์ชิ้นนั้นก็คือสายเบรค HEL จากประเทศอังกฤษนั่นเองครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมขอฝากสักนิดนึงสำหรับใครที่ต้องการผ่อนชำระสินค้านะครับสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าก่อนได้เลยครับและนี่นะครับผมคือสายเบรค HEL นั่นเองครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะว่าสายเบรกแบบนี้ยังไม่ผ่านการติดตั้งนะครับผมยังไม่ผ่านการย้ำสาย ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมวัสดุชั้นนอกเนี่ยจะทำมาจากสแตนเลสนะครับผมเกรด303 ผสมกับ304นะครับผมและสายเบรก HEL นะครับผมสามารถทนความร้อนได้สูงถึง 260 องศาเลยนะครับและตัวท่อชั้นในเนี่ยก็จะทำมาจากเทฟลอนนะครับผมส่วนภายนอกเนี่ยจะหุ้มด้วย PVC ซึ่งตัว PVC เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการลดแรงเสียดทานลดแรงเสียดสีนะครับผมไม่ให้ตัวท่อชั้นในเนี่ยเกิดความเสียหายนั่นเองครับและอย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าสายเบรกของ HEL เนี่ยถือว่าเป็นงาน custom ได้เลยนะครับสีของตัวสายเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเทาสีน้ำเงินสีดำเรามีนะครับและอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมท่อชั้นในของเขาเนี่ยทำมาจากเทฟลอนเนี่ยซึ่งคุณสมบัติของเทฟลอนเนี่ยก็จะทำให้น้ำมันเบรกนะครับผมไหลผ่านได้อย่างสะดวกและอิสระมากขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันแบบสำเร็จรูปกันบ้างนะครับผมเมื่อหน้าตาจะเป็นแบบนี้อันนี้คือสายเบรก HEL แบบสำเร็จรูปนะครับผมก่อนที่จะนำไปติดตั้งกับรถจะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมโดยจะประกอบไปด้วยส่วนหัวแล้วก็ปลอกย้ำนะครับแล้วก็ตัวโลโก้แล้วก็ตัวสายนั่นเองครับแต่ผมก็ต้องขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยสามารถ custom เองได้ตามใจต้องการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนสายปลอกย้ำหรือว่าส่วนของปลอกโลโก้ตรงนี้นะครับผมสามารถเลือกได้ตามใจต้องการเลยครับมีสีให้คุณเลือกเยอะมากๆครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันอีกสักหน่อยดีกว่าว่าแต่ละส่วนเนี่ยใช้วัสดุอะไรบ้างในการผลิตแล้วว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างส่วนแรกนะครับคือส่วนนี้เขาเรียกกันว่าปลอกย้ำนะครับผมซึ่งตัวนี้จะมีหน้าที่ในการล็อกข้อต่อต่างๆนะครับผมไม่ให้ตัวหัวกับตัวสายเนี่ยหลุดออกจากกันนะครับผมซึ่งจะทำงานควบคู่ไปกับเครื่องย้ำสายไฮดรอลิกนะครับผมซึ่งที่ Motofiix เนี่ยเราก็มีเช่นกันนะครับติดตั้งด้วยค่า diameter ตามมาตรฐานนะครับผมโดยทีมช่างมืออาชีพรับรองว่าติดตั้งไปในโอกาสรั่วซึมเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยและส่วนที่2นะครับผมก็จะเป็นส่วนบริเวณนี้นะครับผมจะเป็นส่วนโลโก้ของ HEL นะครับก็จะช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับสายเบรกเนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นและส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนหัวนะครับผมหรือที่เรียกกันว่าหัวบรรโจนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีทั้งหัวตรงหัวงอ 45 องศา 90 องศา มีนะครับผม แล้วพูดถึงหัวของสายเบรกตามตลาดทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับผมแต่ว่าทางสายเบรกของ HEL เนี่ยเขาเลือกใช้หัวเป็นสแตนเลสนะครับผมใช้งานไปนานๆเนี่ยไม่หักไม่งอแน่นอนครับรับประกัน และที่ผมบอกว่าสายเบรก HEL เนี่ยสามารถ custom ได้เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆกันดีกว่าว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมีสีอะไรและจะโดนใจคุณไหม แล้วเริ่มกันที่หัวบรรโจนก่อนเลย ซึ่งหัวบรรโจนนะครับผมก็จะมีทั้งหมด 5 สี ก็จะมีสีดำสีน้ำเงิน สีทอง สีเงิน และสีแดง ตัวปลอกโลโก้ก็จะมีทั้งหมด 5 สีเช่นกันนะครับ สีแดง สีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีเหลือง และนี่ก็คือหน้าตาของตัวปลอกย้ำนะครับ นี่จะอยู่ในซองแบบนี้เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู นี่ครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสแตนเลสครับผมแข็งแรงไม่หักงอแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับสายเบรกมัจจุราชสมรรถนะส่งตรงจากสนามแข่ง หรือที่เรียกกันว่าสายเบรก HEL นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่กำลังสนใจสายเบรก HEL ผมจะพูดถึงราคาให้ฟังนะครับผมราคาเริ่มต้นนิ้วละ 20 บาทเท่านั้น ใครที่กำลังตามหาปั๊มเบรกดีๆอยู่เนี่ยก็อย่าลืมใส่ใจกับระบบสายเบรกด้วยนะครับและซึ่งที่ร้าน Motofiix เนี่ยเราก็มีจำหน่ายให้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปั๊มบน ปั๊มล่าง Brembo Accossato รวมถึงสายเบรกของ HEL หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเนี่ยเรามีหมดนะครับผมหรือที่เรียกง่ายๆว่ามาที่นี่จบที่เดียว และสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถสั่งซื้อสินค้าได้บนเว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับหรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line IG TikTok รวมถึง Shopee และ Lazada ด้วยครับ และหากท่านใดนะครับที่อยากให้ผมรีวิวอะไรหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ สุดท้ายรักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix สำหรับวันนี้สวัสดีครับ